สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ ก็รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP สิบห้า ขีดพิเศษครับ ก็ ซีรีส์ The Last War นะครับ ก็ จริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรจริงๆนะ ก็จะเข้ามาอัปเกรดสถานการณ์กลางสัปดาห์ให้ฟังละกัน วันนี้วันพฤหัสครับ แพ้มาสามวันรวดเลยนะครับ ก็เหมือนเขาไม่ค่อยมีคนนะ แต่พอ คือเหมือนวันจันทร์อะคนเขายังไม่เข้า คือเหมือนเซิร์ฟแรกๆอะเขาเหมือนเขาคุยกันว่าประมาณว่าช่วง อ่าศึกวันเสาร์อะครับ ทุกคนจะออกจากกิลด์เพื่อที่ให้กิลด์ฝั่งตรงข้ามได้คะแนนน้อยที่สุดถ้าเขาชนะไปแล้วอย่างเงี้ยเนาะ อ่าก็คือประมาณว่า ห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามเก็บคะแนนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องไปหาตีกิลด์อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เขาได้คะแนนน้อยที่สุดเนาะ ส่วน เนี่ยครับก็คือคะแนนไอ้พลังเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ สองจุดสาม เลยนะ จากตอนแรกแค่ หนึ่งจุดเก้า เนาะ แล้วก็คนแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หกสิบเจ็ดสิบ มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ตอนนี้เข้ามา เก้าสิบห้า คนแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ชนะมาเรื่อยๆนะ ไม่ได้ชนะเยอะครับ ก็ประมาณ สิบ เอ็ม หรือ ยี่สิบ เอ็ม ประมาณเนี้ยเนาะ อย่างวิจัยอย่างเงี้ย นิดเดียวครับ ประมาณ หก ล้านครับ ก็ถามว่าจริงจังไหม ก็จริงจังอยู่นะเรื่องเนี้ย เพราะว่ามันมีตัวเนี้ยนะครับ ก็คือจริงๆเราเราควรจะต้องชนะอีกอีกทีนึง เพื่อที่เราจะได้เลื่อนชั้นนะครับ ทำไมถึงเลื่อนชั้นหรอ นี่ครับ ของมันก็จะได้เยอะขึ้นเนาะ อย่างตอนนี้เราอยู่ silver นะครับ ก็ของก็ได้เยอะอยู่แล้วเนาะ ได้ไอเนี่ยนะครับ เครื่องบินเนี้ยเนาะ อันนี้ อันนี้เป็น อ่า รางวัล แล้วก็กระเถิบมาเนี่ยครับ ก็เป็นโกอย่างเงี้ย เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยมันของค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่ค่อนข้างดีหรอกจริงๆอ่ะ มัน มันดีพอสมควรเลยโดยเฉพาะอ่ะ เจ้าเครื่องบินเนี่ยนะครับ เป็น speed เดินทัพห้า แล้วก็ เดี๋ยวนะ มี speed เดินทัพห้า แล้วก็บวก speed เดินทัพ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เนี่ยมีป้ายทองคำด้วยนะ มันเป็นป้ายชนะลีกแหละ แล้วก็ อ่า ได้เหรียญรุ่งโรจน์เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เหรียญกิลเพิ่ม แล้วก็ได้กล่องซับนะครับ ของที่ดีอ่ะ คือไอ้นี่แหละที่อยากได้นะครับ เราก็ต้องพยายามชนะให้ได้เนาะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นของ ถัดไปครับ ซึ่งจะเป็นของ diamond เนาะ ก็จะเป็นป้าย diamond แล้วก็ได้เจ้าหนี้เพิ่มนะครับ สิบห้าวัน จากตอนแรกได้กี่วันนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้เจ็ดวัน silver ได้สามวันนะครับ เราอะอยากได้จริงๆนะครับ ส่วนอันดับก็ทั่วไปเนาะ ไอเนี้ย ไอเนี้ย ไอเนี้ยรู้กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไอของไอเนี้ยอยากได้เพิ่มนะครับ เนี่ย เราก็อยากพยายามเลื่อนชั้นไปโกไปไดมอนด์อย่างเงี้ยเนาะ ครับ ก็หวังว่าคงจะชนะนะ เพราะว่าเหลืออีกสามวัน อ่า ถามว่าวันเสาร์อะ จริงๆวันเสาร์เราไม่เคยแพ้นะ แต่อีกสองวันอะ ถ้าวันใดวันหนึ่งแพ้อะ ก็คือแพ้เลยนะ เพราะว่ามัน ตอนนี้เขาได้ห้าคะแนนแล้ว ของพวกผมอะก็คือห้ามแพ้แล้ว เพราะว่า ถ้าเจ็ดปุ๊บ อีกสองวันที่เหลือ มันก็ได้แค่หกอะ มันก็แพ้อยู่ดี นะครับ ถ้าอีกสองวันชนะก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ชนะ อ่า เราก็ต้องไปลุ้นวันเสาร์อีกทีหนึ่งว่าเขาจะแพ้หรือจะชนะนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ชัวร์จริงๆว่าจะชนะหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็สถานการณ์ส่วนตัวนะครับ สถานการณ์กลางอาทิตย์ส่วนตัว อัพบ้านยี่สิบเจ็ดแล้วครับ เหลือสิบสี่วัน ยี่สิบชั่วโมง แล้วเร่งอ่ะ เนี่ยครับ เหลืออยู่สามวัน ไม่ ไม่ ไม่ใช่เร่งก่อสร้างนะ รวมเร่งทั่วไปด้วยนะครับ ซึ่งเร่งทั่วไปอ่ะเราก็ ก็อยากใช้กับบ้านแหละ แต่ว่ามันยังไม่ปุ้ม แล้วก็ได้เลยอ่ะ ผมก็เลย อ่ะ ไว้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นการรอกิจหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่นะครับ ค่ายทหารอีกแปดวันจะขึ้นยี่สิบหกนะครับ พอยี่สิบเจ็ดตัวนี้อัพปุ๊บ ผมก็จะอัพค่ายทหารอันนี้เสร็จปุ๊บเลยนะครับ แล้วก็ คิวที่สองผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะอัพพวกนี้หรือว่าอัพค่ายทหารขึ้นดีนะครับ แล้วก็มี ก็ต้องคงต้องอัพซับเพิ่มแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ช็อตมากครับ เนี่ยครับของ เห็นว่ามีห้าสิบเนี่ยห้าสิบถือว่าช็อตนะ เพราะว่าของแต่ละอย่างอ่ะ มันใช้แบบเป็นร้อย เอ็ม ทั้งนั้น อ่ะ อย่างที่ อ่ะ เอาให้ดูนะ เนี่ยร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบนะครับ ไม่ว่าจะเหล็กหรือขนมปัง มีแค่ทองนะครับ ที่ใช้ห้าสิบ มีอะไรอีก อ่า เนี่ย ใช้หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย อันนี้ก็แทบจะไม่พอแล้วเนี่ยครับ แล้วก็อัพค่ายต่อเนี่ย เนี่ย ใช้สิบหก ใช้หกสิบกว่าเนี่ยครับ แทบจะไม่พอเลยนะ ผมต้องอัพฟาร์มเพิ่มแล้ว ตอนนี้ฟาร์มสถานการณ์ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนไอ้คลังเนี่ย ไม่ค่อยได้อัพจริงๆครับ เพราะว่า ใช่มันเป็นขั้นต่ำ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นขั้นต่ำที่ต่ำเตี้ยเลียดินมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาพวกนี้เพิ่มนะครับ เอาให้ยี่สิบทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่โรงงานอุปกรณ์นะครับ ผมจะอัพโรงงานอุปกรณ์ต่อด้วย แล้วโรงงานอุปกรณ์อะตอนนี้แบบ เวลต่ำอะต้องอัพไปให้ยี่สิบนะครับ ก็อยากเติมอยู่นะ คิวที่สามเนี่ย แต่แบบ เนี่ยนะครับ สามเก้าเก้าเนาะ ก็อยากเติมอยู่นะ แต่เอาไว้ก่อนละกัน แล้วก็ตอนนี้ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ตอนนี้ได้ห้าดาวสองตัวนะครับ ก็จะมี อ่า อะไรนะ โมนิก้า โมนิก้าเนี่ย อันนี้ก็คืออัพจากดาวของเขา อัพจากส่วนของเขาเองที่ได้มานะครับ ไม่ ไม่ได้ใช้ อ่า ส่วนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันไม่พอก็เลยยังไม่อัพเพิ่มนะครับ ก็มีคนบอกว่า อ่า ตัวเมสันเนี่ยจะต้องไปต่อนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นตัวทองนะ ก็ผมก็พยายามอัพอยู่นะ แต่ว่ามันได้ส่วนค่อนข้างน้อย แล้วก็เดี๋ยว วันนี้ผมได้ใบสุ่มมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบใบ เดี๋ยวจะมาทำอีก มาทำคลิปให้ดูนะครับว่าเกลือไม่เกลือนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ ผมจะไม่กดร้อยแล้วนะ ผมจะไม่กดร้อยแล้วนะ เพราะกดร้อยแล้วเกลือ เพราะว่าได้ ได้ตัวทองมาแค่สองตัว ก็คือปกติแล้วเรากดห้าสิบมันก็ได้ทองสองตัวอยู่แล้วแหละ อ่า แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้ากดทีละสิบ สิบ สิบอะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ทองมากกว่า ไม่รู้นะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใครรู้สึกยังไงนะ แต่ว่าผมรู้สึกประมาณนี้ อาจจะเป็นที่ดวงผมเองก็ได้นะว่า กดร้อยแล้วมันเกลือนะจ๊ะ โอเค อ๋อ อันนี้มี
สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาจากจุดเริ่มต้นเล็ก
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้อัพเลยก็ได้ครับ
ผู้บัญชาการบุหรี่สักมวนมา
บนโลกนี้นะ
ชายชาตรี
โอกาสมาถึงแล้ว
อืม จริงๆ อัพตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย อืม ก็ตัวสีฟ้าเอาไว้อัพเพื่อที่
ผู้บัญชาการบุหรี่สักมวนมา
ก็เอาไว้อัพเพื่อที่แค่เพิ่มคะแนนเฉยๆนะครับ ส่วนตัวสีม่วงเนี่ยถ้า
อืม ฉันพูดไม่ค่อยเก่งนะ
ถ้าไม่ใช่ส่วนของเขาเองส่วนใหญ่ก็จะไม่อัพนะครับ จะอัพพวกที่เป็นคิวมากกว่านะครับ ก็สถานการณ์ส่วนตัวก็จะประมาณนี้ครับ ช็อตครับ มีใครให้กู้เร่งบ้างครับ อยากได้เร่งมากครับ อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่ง วันก่อนผมได้ วี ไอ พี สิบ นะครับ วี ไอ พี สิบ แล้ว วี ไอ พี สิบ นี่นะครับ ได้ส่วนฮีโร่แจกฟรีนะครับ หนึ่งชิ้นทุกวันนะครับ ก็ดี ดีมากด้วย แล้วก็ เดี๋ยวนะ ร้านค้า วี ไอ พี นะครับ นี่ ปลดล็อกเร่งแปดแล้วครับ แต่ว่าใช้หมดแล้ว <laughs> ก็ รีบซื้อรีบใช้รีบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวเร่งแปดเนี่ย ราคาอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ซื้อได้ สิบ อันต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ รีบๆปลดล็อก อ่า วี ไอ พี สิบ กันนะครับ เราจะได้อันนี้มาใช้ด้วยกันนะครับ ก็ซื้อแต่เลขนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ ด้วยความที่ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ผมมีเยอะ แล้วถ้ายังไม่ปลด ยี่สิบเจ็ด ตัวหลักมันก็ยังไม่ได้ใช้ครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีแค่อัพนะเนี่ย
ฉันจะติดตามคุณไปจนสุด
โมนิก้า พอพอโมนิก้าเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวอัพดีว่าต่อ
ผู้บัญชาการเรามาแข่งกันไหม
ก็เดี๋ยวพออัพดีว่าต่อนะครับ เราก็อาจจะอัพ
ชาลียังเป็นแค่เด็ก
ก็อาจจะอัพคารี่ให้ถึงเวลร้อยนะครับ แล้วก็จะหยุดไว้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังพัฒนาทีมหนึ่งกับทีมสองให้ ให้ให้แข็งแกร่งนะครับ เพราะว่า อ่า ตอนนี้ตัวเราเริ่ม เริ่มตีใครได้แล้วนะครับ แล้วก็ของทอง เดี๋ยวนะ เอาเป็นรายงานการรบแล้วกัน นี่นะครับ ของทองเนาะ ของทองของผมครบแล้วนะครับ ทีมแรก ทีมที่สองก็กำลังทำอยู่นะครับ ทีมสองจะกดรายงานยังไงดีวะ น่าจะจิ้มให้ดูเป็นตัวๆนะครับเนี่ยครับ
ผู้บัญชาการ
การ
ชาลี
ก็ของทองเริ่มแบ่งปันมาทีมสองแล้วนะครับ ก็มันมีแผนของใครสักคนนี่แหละ ช่วงตีสภาเนาะ ตีข้ามเซิร์ฟนะครับ ให้เอาทีมหนึ่งกันบ้าน แล้วก็ทีมสองไปบุกนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาทีมหนึ่งกันบ้านได้แล้วนะครับ แต่ว่า แผนเนี้ยไม่แนะนำให้กลับไปเจอพวกที่ฮีโร่แข็งแกร่งกว่าเราแน่นอนนะครับ อย่างตอนนี้บ้านผมอะ ยี่สิบหกจะยี่สิบเจ็ด ถ้ายี่สิบเจ็ดแล้วมีทหารเก้า ผมจะสู้พวก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าได้นะครับ อ่า ก็คือ ก็คือมันจะไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่ตึง มัน มันตึงแหละ แต่มันจะไม่ได้ตึงมือมากจนแบบ เราสู้ไม่ไหวเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองอัพแล้วก็จะลองใช้แผนนี้ดูนะครับ ผมคิดว่าข้ามเซิร์ฟน่าจะมาในสัปดาห์หน้านะ ใช่ ผมคิดว่าข้ามเซิร์ฟน่าจะมาภายในสัปดาห์หน้า เพราะอันนี้ยังเป็นสภาธรรมดาอยู่ น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ที่จะเป็นข้ามเซิร์ฟมา เอ๊ะ เราได้ไปด้วยไหมนะ เราไม่ได้ไป ใช่ครับ วันนี้เราไม่ได้ไปรถไฟทองจ้า ตะเตือนไต โอเค นะ โอ้ โดนปล้นหนึ่งคน อ๋อ เซิร์ฟยี่สิบเอ็ด ได้ครับ ได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไปตีเขาไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากจะข้ามเซิร์ฟเนาะ โอเค อ่ะ นี่นะครับ มีให้กดสองกล่อง เดี๋ยวจะจิ้มไปเลยเนาะ โอเค มีสาม มีใครมีสามให้แลกเลยไหมนะ ไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร มา ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวจิ้มกล่องไปเลยแล้วกัน อืม ได้อยู่นะเนี่ย ได้สุ่ม ได้เร่ง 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 ได้กล่องซับ ครับ ได้เพชรมาอีกนิดหน่อย โอเค ก็จะมีอยู่ประมาณ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งทำไมเหรียญรุ่งโรจน์ผมถึงเยอะเนาะ มันจะไม่เยอะได้ยังไงครับ ทุกวันได้ ทุกวันได้รับมาเพิ่ม แต่ตอนที่อัพเนี่ย มันอัพนานเหลือเกิน อย่างอันเนี้ย สองวันกว่าอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ย สามวัน อย่างอันเนี้ย สิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะ สิบเอ็ดชั่วโมงได้อยู่ แต่มันใช้แค่สามร้อยไง สิบเอ็ดชั่วโมง แล้วเนี้ยหนึ่งวัน หนึ่งวันใช้เท่าไหร่เนี่ย ใช้หกร้อยอย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะ ตัวเนี้ยนะคะ พันธมิตรเนาะ ไอ้ที่ว่าคะแนนมันจะคูณเนาะ อันเนี้ยพันหนึ่งอ่ะ ใช้สองวันอ่ะ แล้วมันจะหมดตอนไหน อ่ะ รถบรรทุก รถบรรทุกเนี่ยยังไม่ได้อัพนะครับ แต่ดูมันใช้แค่เจ็ดร้อยอย่างเงี้ย ยี่สิบชั่วโมง หมดเมื่อไหร่ หมดตอนไหนก่อน เนี่ย หนึ่งวันกว่า หนึ่งวันกว่าใช้ เนี่ย หกร้อยเหรียญ หนึ่งวันกว่าเนี่ย ใช้หกร้อยเหรียญ <laughs> แล้วเร่งผมอ่ะ เอ่อ เร่งวิจัยอ่ะ ผม ผมได้ประมาณสี่ ประมาณสามถึงหกวันต่ออาทิตย์เองนะ แล้วความหมายคือ คิวอะคิวยาว แต่ว่าผมมีแค่คิวเดียวไง ไม่ได้มีอีกคิวหนึ่ง เนี่ย ถ้าจะปลดล็อกใช่ไหมก็สามเก้าเก้าเหมือนเดิม ซึ่งแบบ <sighs> อยากอัพอะ ก็ถ้าไม่เติม ถ้าไม่เติมเงินก็จะประมาณนี้แหละครับ มัน มันคิวมันจะน้อยๆ ของบางอย่างมันจะเยอะเว่อร์ๆ แล้วก็ อู้ รถไฟออกพอดีเลย นี่นะครับ รถไฟออกพอดีเลย เย้ บ๊ายบาย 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 นะครับ อืม เรามาทันถ่ายคลิปรถไฟออกพอดี จริงๆไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่คิดว่าออก ไม่คิดว่าออกตอนนี้ด้วย เออ เรื่องแบบ เออ ดีได้ภาพสวยๆ โอเค ก็อัปเดตสถานการณ์ก็เป็นประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นเชิงบ่นสถานการณ์มากกว่าเนาะ ก็โอเค ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อยากให้ทำคลิปรูปแบบไหน คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็อยากให้รีวิวเกม เกมไหน ก็แจ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ Last War จะทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเลิกเล่นเนาะ เพราะจริงๆ ตอนนี้เกมหลักที่เล่นอยู่คือ Last War นะครับ ส่วนเกมอื่นก็คือลองเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับ ก็ตามช่องแหละ คือช่องผมเป็นช่องรีวิวเกม รีวิวตามใจ โดนใจก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ชอบเกมแบบไหนก็บอกนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ